ก่อนอื่นต้องขอ ขอบคุณท่านญาติธรรม และหลานๆทุกท่าน ที่ให้ความสะดวก ในการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ทีนี้วันนี้ก็ตอนนี้ก็ถือศีลแปด แล้วก็ กินมังสวิรัติ ก็ วันจันทร์พุธศุกร์ก็หนึ่งมื้อ แล้ววันอื่นก็สองมื้อไม่จุบจิบ ทีนี้ก็ คือก็ กลางวันเนี่ยมันก็มีการเอนกายบ้างนะเพราะสูงวัยแล้ว ปีนี้ก็อายุหกสิบแปดปีแล้ว ก็ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว ทีนี้ก็ มีอะไรก็ติติงกันได้นะครับเพราะว่าการสรรเสริญเนี่ยมันไม่ค่อยดี ก็กราบนมัสการท่านครับ
สาธุ จริงแหละคำคำจริงเลยคำสรรเสริญเป็นคำต่ำช้าลามก ไม่เพียงพอเพื่อจะสงบระงับกิเลส เป็นเป็นคำที่ อะไร มันก็จริงๆพุทธเจ้าท่านให้ยกควรที่ควรยกชมควรที่ควรชมคือพูดตามจริงอ่ะคนนี้เขาทำดีก็ว่าดีคนนี้ไม่ดีก็ว่า ไม่ดีติได้ อันนี้คนมักจะชอบแต่ด้านเดียวด้านแต่แต่คำสรรเสริญไงมันเลยทำให้เราเนี่ยเวลาถูกตำหนิก็ทุกข์ไปด้วย เพราะว่าเราชอบด้านเดียวมันก็ไปติดอยู่ด้านเดียว แต่ถ้าเราฝึกที่จะหมั่น หมั่นทำใจไปอีกแบบนึง มันมีสัมมาทิฏฐิกำกับว่าเออคำตำหนิเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะ แม้ว่าบางทีมันจะรับยากหน่อย ใช่ไหม เราก็จะปวารณากับเพื่อนๆอย่างสมณะเนี่ย จะมีปกติปวารณาไว้กับเพื่อนว่าเออมีอะไรเรา เห็นแม้แต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าอย่างนี้ ก็ก็สามารถบอกได้นะอย่างเงี้ยโดยที่เราจะพยายามหุบปาก <laughs> พยายาม คือพอปากไม่มาก็จะชอบเถียงอ่ะเนาะเอาชนะอยู่เรื่อยอะไรเงี้ย แล้วก็เบื้องต้นเราก็หุบปากให้ได้ก่อนพอหุบปากปุ๊บเราจะอ่านวจีสังขารได้อ่านข้างในได้ มันพูดอะไรอยู่ข้างใน เนี่ย คนที่เวลาสติเสีย จะพูดเพ้อใช่ไหม สังเกตคนสติไม่ดีอ่ะพูดไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่สามารถ อ่านตัวข้างในได้อ่านอารมณ์ความรู้สึกมันจะพูดไปแต่ว่าอะไรคิดอะไรก็พูดอะไรเงี้ย ควบคุมตัวเองไม่ได้ นั่นก็เพราะว่า ส่วนใหญ่เลยนะก็คือคนที่เวลามีชีวิตที่ยังไม่บ้าก็จะคิดฟุ้งซ่านทำอะไรตามใจตัวเอง บำเรออารมณ์ตัวเองมีแต่ความ ความให้มีแต่ความสุขอ่ะ ทีนี้พอมันพลาดหวังขึ้นมาหรือว่าต้องผิดหวังขึ้นมาเนี่ยความสุขนั้นมันหายไป ใจมันก็เลยโหยหาแต่อันเก่า ความทุกข์มันก็เลยมาก ระงับข้างในไม่อยู่ก็คิดก็พูดไปอย่างเงี้ย นี้เราเองมาปฏิบัติธรรมแล้วก็เออหายบ้าไปบ้าง เผลอๆก็บ้าบ้าอยู่บ้าง อ่า ไอ้ใครไม่ได้ดังใจก็เผลอพูดใส่ให้ อันนี้เราก็ยังมีเชื้อบ้าอยู่อะไรเงี้ย ถ้าเรา เอ่อฝึกที่จะ เนี่ยดูแลคำพูดดูแลจิตวิญญาณพออารมณ์มันไม่ดีปุ๊บอย่าเพิ่งพูด ใช่ไหมมันก็จะสงบละ
ใน
แค่แค่แค่เราหยุดคำพูด
ไปฮัน
อารมณ์ไม่ดีแล้วหยุดพูดก่อน แค่นี้ก็สงบแล้วเนี่ย คนเขาก็เราก็ไม่ไปพูดให้มันเติมเชื้อไฟกับคู่คู่กรณี แค่นี้ก็ได้แล้วทีนี้ที่เหลือเราอย่าไปทำอย่างกดข่มไง
ฮันเด
ต้องแยกอีกว่าวิธีกดข่มคือยังไง วิธีวิปัสสนา ให้ลดกิเลสคือยังไงก็เลยต้องให้พวกเราตรวจศีลกรรมสามจะรู้ว่ากรรมอย่างนี้ของเราโดยเพราะว่าไอ้มโนกรรมของเราเนี่ยเป็นลักษณะกดข่มเราก็ต้องให้คะแนนสามใช่ไหม
บ่ เห็นบ่
แต่ถ้าจะให้คะแนนสี่เราต้องรู้ว่าเออมั่นใจนะว่าเราไม่ได้กดข่ม มั่นใจไหมล่ะถึงจะให้เกรดสี่อะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็ต้องไปทบทวนทบทวนว่าเออเราเจอผัสสะแล้วเออเราก็แค่แบบ มันผ่านมันไปไปทำอย่างอื่น หรือว่าไม่ต้องสนใจมัน หรือมันหายไปเองไม่ต้องทำอะไรหรอก <laughs> เออเดี๋ยวมันก็หายไปเองก็มีวิธีกดข่มหลายแบบ แต่วิธีที่จะทำให้ล้างด้วยเออความจริงเห็นชัดๆตรงๆเลยว่ากิเลสมันขึ้นอ่ะ มันอยากจะไปนอนตอนเช้าเนี่ยใครตื่นตื่นมาใช่ไหม ใครทำอย่างกดข่มก็เอ้ยฟื้นมาอะไรอย่างเงี้ยกดข่มไปก่อนได้แต่ให้รู้ว่าเออยังเกรดสามอยู่นะยังไม่จริงนะยังไม่ ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เอามาหาวิธีที่มันเออตัดตัดด้วยความรู้ความจริงเป็นไฟพลังงานขึ้นมาเผามันจริงๆเอออย่างที่พ่อครูพูดมันมีจริงในเราไหมแม้แม้เล็กแม้น้อยอะไรเงี้ย มันถึงจะถูกทางพอถูกทางลุกมันก็จะไปได้ถูกทางละ แต่ถ้ามันยังไม่ถูกทางก็จะวนหาไอ้วิธีที่ถูกเพราะว่าวิธีไม่ถูกกลับไปก็วนกลับมาที่เดิมกดข่มเดี๋ยวมันก็ระเบิดเอาหาวิธีก็ไม่กดข่มระเบิด แต่พอวิธีถูกทางปุ๊บสัมมาทิฏฐิเอาทำได้หนึ่งเรื่องปุ๊บมันก็จะทำอย่างอื่นได้ด้วย นะอ่ะมาละเป็นกำลังใจให้ให้กันในการปฏิบัติธรรม